เดี๋ยวเราไปต่อเนื่องดูกันที่หุ้นอสังหาริมทรัพย์กันบ้างคุณสุประชัย
ครับ ครับ
บริษัท PROUD เรียลเอสเตทจำกัดมหาชนหรือว่า PROUD เนี่ยแหละค่ะน่าติดตามนะคะเพราะเห็นว่าในช่วงของผลการดำเนินงานช่วงโค้งสุดท้ายของปีอย่าง
อือฮึ
Q4 เนี่ยน่าจะเติบโตไปได้ดี แล้วก็อาจจะมีผลทำให้สามารถที่จะล้างขาดทุนสะสมได้ด้วยเหมือนกัน ผู้บริหารนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ
อืม
PROUD เนี่ยค่ะคุณภูมิพัฒน์ศินะเจริญก็บอกถึงแนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้เนี่ยว่าจะเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะทั้งในส่วนของรายได้ก็เติบโตกำไรสุทธิก็เติบโตแล้วก็จะเติบโตทำสถิติสูงสุดใหม่ด้วยจากการที่เขาจะรับรู้รายได้ในการโอนโครงการ Intercontinental Residences ที่หัวหินมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันถ้าไปดูเนี่ยยอดขายเนี่ยมีแล้วกว่า 94% ค่ะ มูลค่าเนี่ยกว่า 3,549 ล้านบาท โดยมีการโอนกรรมสิทธิ์ในช่วงของไตรมาส 3 ไป 57 ยูนิต มูลค่าอยู่ที่ประมาณ 993 ล้านบาทนะคะ ดังนั้นถ้าดูณสิ้นไตรมาส 3 เนี่ยยังมียอดขายที่รอโอนจากโครงการนี้อีกประมาณ 162 ยูนิต ก็คิดเป็นมูลค่าราวๆสัก 2,500 กว่าล้านบาท ทางผู้บริหารเองก็เชื่อมั่นนะคะว่าจะส่งมอบได้เนี่ยภายในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทด้วยกัน ซึ่งจากที่ดูแล้วเนี่ยถ้าการส่งมอบนี้ก็จะทำให้ผลประกอบการนั้นดีขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็เชื่อมั่นว่าไตรมาส 4 เนี่ยแหละค่ะจะสามารถที่จะล้างขาดทุนสะสมที่มีอยู่ราวๆสักประมาณ 248 ล้านบาทได้ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
และเมื่อล้างขาดทุนสะสมได้คุณสุภชัยแน่นอนค่ะว่าอาจจะมีการจ่ายเงินปันผลทันทีด้วยเหมือนกัน
ครับ อืม
ซึ่งก็จะจ่ายในปี 2566 จากงวดผลการดำเนินงานปีนี้ เพื่อจะเป็นการตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นนั่นเองค่ะ
นะครับน่าสนใจนะมันเป็นธีมของการ turnaround นะครับสำหรับตัวของ PROUD ตรงนี้นะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับว่าหลังจากที่กลุ่มของลิปตพัลลภมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับแล้วก็แน่นอนนะมีการปรับโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการเขาเรียกว่าเป็นการเก็บเกี่ยวในแง่ของการลงทุนในก่อนหน้านี้ครับเพราะว่าปีที่แล้วก็ยังมีผลขาดทุนอยู่นะครับแล้วก็ปีนี้ก็เริ่มเห็นที่จะผลกำไรเนี่ยไตรมาส 3เริ่มเห็นมาแล้วแล้วก็ไตรมาส 4ก็คงจะชัดเจนว่ามีกำไรแน่ๆแล้วก็ผลกำไรจากตรงนี้ฮะมันไปหักล้างกับขาดทุนสะสมที่คุณเนนันพูดถึงประมาณสัก240กว่าล้านบาทตรงนี้ได้นั่นก็หมายถึงว่าปีนี้เอาง่ายคือกำไรมันเกิน248ล้านบาท
ค่ะ
ถ้าตีกลมๆนะผู้บริหารไม่ได้พูดขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้เพราะมันหักล้างขาดทุนสะสมไปได้เลยเพราะฉะนั้นจุดที่น่าสนใจคือการกลับมาปันผลไง
ใช
ตรง่นี้ก็ถือว่าเป็นธีมของการ turnaround นะฮะสำหรับตัวของ PROUD นั่นเองนะครับ
แต่ถ้าล้างขาดทุนสะสมได้มีปันผลนี่ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะคะสำหรับผู้ถือหุ้นอยู่ไม่น้อยเลยละค่ะ
ใช่